เซียวหลงอย่าล้อเล่นเลยเรารีบไปกันเถอะร้านไพ่อยู่ข้างหน้าถึงที่นั่นก็จะปลอดภัยแล้วเยียนหูมีสีหน้ากังวลมากยื่นมือมาหาฉันฉันคำรามใส่เยียนหูว่าผู้ชายผู้หญิงหยุดจ้อได้แล้วรีบไปถ้าไม่มีฉันพวกนายอาจจะพาอาเจหนีออกไปได้พวกนายมองฉันที่มีสีหน้าสง่างามชายคนนี้เคยถูกฟันไปหกแผลแต่เขาก็ไม่เคยร้องว่าเจ็บเลยแม้แต่น้อยเขามองฉันลึกๆสักครู่แล้วเขาก็แบกรับหลี่หยวนขึ้นมาอย่างเด็ดเดี่ยวรีบวิ่งไปทางขวามือที่นำไปยังร้านไพ่นกกระจอกส่วนฉันวิ่งไปในทางตรงกันข้ามขณะที่กลุ่มหิ่งห้อยก็เรียกคนสี่คนให้ตามฉันมาที่ปากซอยเล็กฮ่าฮ่ากลุ่มคนสี่คนที่ดูน่าเกรงขามหยุดลงกระทันหันพวกเขามองด้วยความตกใจราวกับเห็นผีซอยนี้ยาวอย่างน้อยหนึ่งร้อยเมตรหายไปไม่กี่วินาทีอย่าพูดถึงเขาที่บาดเจ็บสาหัสเลยแม้แต่คนปกติก็ไม่มีใครวิ่งได้เร็วขนาดนี้หรอกนะเด็กหนุ่มโบ๊หรือไงในขณะเดียวกันฉันกำลังวิ่งด้วยความเร็วเหมือนวิ่งหนึ่งร้อยเมตรเดินไปที่ข้างถนนแล้วถมน้ำลายที่มีเลือดออกแม่เอ้ยกลุ่มคนไร้ประโยชน์ยังจะมาทำให้ฉันโดนทำร้ายฝันกลางวันแบบคนโง่เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครไล่ตามมาฉันหันหลังเข้าไปในซอยที่มืดมิดพิงกำแพงเย็นๆและถอนหายใจอย่างโล่งอนี่ลมหายใจที่ขมขื่นซึ่งรักษาพลังของร่างกายออกมาฉันรู้สึกว่าสายตาเริ่มมืดลงไม่นานก็หมดสติไปในขณะนั้นบนถนนใหญ่ฝั่งตรงข้ามสายตาที่มีความตึงเครียดและหวาดกลัวได้จ้องมองฉันมานานแล้วปลาค้าสบายดีไหมเสียงที่คุ้นเคยและเบาๆปลุกจิตสำนึกที่กำลังหลับไหลของปลาเขาลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากจากความง่วงมองไปยังทิศทางที่เสียงนุ่มนวลนั้นมาใบหน้าที่ดูน่ารักและละเอียดอ่อนปรากฏอยู่ในสายตาของปลาเขาขาดเลือดอย่างรุนแรงสมองในขณะนี้เคลื่อนไหวอย่างช้าๆเมื่อเห็นใบหน้าที่สวยงามนี้อีกครั้งเขารู้สึกเพียงแค่คุ้นเคยแต่ก็ไม่มีแรงแม้แต่จะนึกถึงว่าใบหน้านี้เป็นของใคร เพียงแค่ในความสับสนมีความยึดมั่นดั่งมนต์สะกดวงเวียนอยู่ในหัวที่กำลังจะสลึมสลือของเขานั่นคือไม่สามารถมีความเกี่ยวข้องกับสาวน้อยนี้ได้ไม่อย่างนั้นจะเกิดเรื่องใหญ่คุณมาทำอะไรที่นี่ไม่เกี่ยวกับคุณรีบไปเถิดในอิทธิพลของความหมกมุ่นนั้นลิ้นอยู่พยายามตั้งสติให้สาวน้อยออกไปแต่ตอนนี้เขานอกจากพูดแล้วไม่มีเรี่ยวแรงอะไรเลยแม้แต่การพูดยังยากลำบากมากสีหน้าของสาวน้อยที่แสดงถึงความกังวลกลับไม่ได้ลดลงแม้จะเจอท่าทางที่ไม่ดีของปลานิวกลับเหมือนว่าจะโล่งใจเล็กน้อยดูเหมือนว่าปลาบึกแบบนี้ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากกว่าให้ฉันพาเธอไปโรงพยาบาลไหมเธอดูเหมือนจะบาดเจ็บหนักมากสาวน้อยถามอย่างเป็นห่วงปลาห้าตัวพูดออกมาอย่างไม่ชัดเจนว่าฉันแต่กลับไม่สามารถกล่าวออกมาได้ไม่มีแรงที่จะพูดต่อไปลิ้นเหมือนถูกเติมด้วยตะกั่วหนักอึ้งทำให้หลิงหยุนพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวแต่ภายใต้แรงกระตุ้นอันรุนแรงในใจหลิงหยุนยังคงพยายามใช้แรงสุดท้ายในร่างกายส่ายหัวเล็กน้อยอาชีพทำให้สาวน้อยต้องจากไปออกไปให้ไกลที่นี่ออกไปให้ไกลจากตัวเองอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอีกการส่ายหัวของปลานั้นทำให้สาวน้อยเข้าใจผิดไปเขายังคิดว่าปลาไม่ส่งเสียงหรือว่าไม่มีเงินไปโรงพยาบาลเขาก็รีบคิดหาทางออกอีกทางหนึ่งฉันจะพาคุณไปไปร้านขายยาให้น้องพยาบาลดูแลให้บาดแผลของคุณดูหนักมากผู้หญิงพูดด้วยความเป็นห่วงเสียงนุ่มๆของเธอส่งเข้าหูของลินหยุนแต่ลินหยุนที่เหนื่อยล้ามากไม่สามารถเข้าใจความหมายของคำพูดนี้ได้เขาขยับปากเล็กน้อยต้องการที่จะติดตามความหมกมุ่นในใจยังคงปฏิเสธข้อเสนอของสาวน้อยแต่ตอนนี้เขาไม่สามารถใช้กำลังใดๆได้เลยที่จะทำให้ความปรารถนาในใจออกมาสุดท้ายก็แค่ขยับริมฝีปากเบา ฮ่าฮ่าแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเห็นลินอยู่เงียบไปนานสาวน้อยถามอย่างระมัดระวังว่าถ้าคุณไม่พูดอะไรฉันก็จะถือว่าคุณเห็นด้วยหลังจากถามเสร็จผ่านไปสักพักสาวน้อยเห็นหลินอยู่ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆจึงถอนหายใจออกมาเล็กน้อยถือว่าคุณเห็นด้วยเพราะบาดแผลของเขาในตอนนี้ดูน่ากลัวจริงๆผมสีเหลืองที่ปิดบังใบหน้าครึ่งหนึ่งแทบจะถูกเลือดซึมเปื้อนครึ่งหนึ่งส่วนที่ไม่ถูกผมสีเหลืองปิดบังตอนนี้ก็เต็มไปด้วยเลือดดูน่ากลัวกว่าผู้บาดเจ็บในหนังเสียอีกหลังจากตัดสินใจช่วยหลินอวีสาวน้อยลุกขึ้นแล้วหันหลังออกจากตรอกมืดเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยรถราเขาจะดึงรถสามล้อเล็กที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนมาให้เข้ามาใกล้จัดการกับเครื่องปรุงที่จะต้องนำไปให้แม่สาวน้อยลากและดึงปลาไปที่รถสามล้อเล็กเพราะมักจะช่วยแม่ทำงานที่ต้องใช้แรงงานง่ายๆดังนั้นเด็กหญิงจึงยังสามารถเคลื่อนย้ายหลังจากที่พยายามอย่างหนักเพื่อให้ลิงอยู่อยู่ในที่นั่งเมื่อทำเสร็จแล้ว เด็กหญิงยังคิดอย่างรอบคอบโดยใช้ผ้าม้าผืนใหญ่คลุมร่างของลิงอยู่เพื่อป้องกันการพบกับคนร้ายระหว่างทางไปร้านขายยาเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วสาวน้อยเงยหน้าขึ้นเช็ดเหงื่อที่หน้าผากเขากำลังจะขึ้นรถสามล้อไปเมื่อเสียงระฆังที่ไพเราะและเรียบง่ายดังขึ้นในซอยที่เงียบสงบเสียงระฆังที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันนี้ดูแปลกประหลาดมากทำให้สาวน้อยตกใจเธอหยิบโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าที่สั่นอยู่ขึ้นมาสาวน้อยมองไปที่การแจ้งเตือนสายเรียกเข้าอย่างตื่นเต้นหลังจากคิดอยู่สักพักเขายกมุมปากบางสีชมพูในที่สุดเขาก็ไม่ให้โทรศัพท์ถูกตัดเองเพราะไม่มีใครรับเขาเลือกที่จะรับโทรศัพท์ฮัลโหลแม่พูดด้วยเสียงนุ่มๆราวกับเด็กสาวฮัลโหลแม่คุณอยู่ที่ไหนตอนนี้ทำไมยังไม่มาเครื่องปรุงกำลังจะหมดแล้วปลายสายมีเสียงของผู้หญิงผู้ใหญ่ที่มีอารมณ์เล็กน้อยถามว่าทำไมเด็กสาวถึงยังไม่มาเสียงของเด็กสาวมีความลังเลเมื่อหันไปมองไปที่ผ้าปูโต๊ะที่ยื่นออกมาจากรถสามล้อเล็กเธอพูดเสียงเบาๆว่าแม่รถสามล้อเสียฉันไปไม่ได้นะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรละเธอไม่ต้องมาหรอกฉันให้เสี่ยวอยู่ไปซื้อเครื่องปรุงที่ร้านฉันจะปรุงเองก็พอเสียงที่โตเต็มวัยพูดอย่างเข้าใจสาวน้อยถือโทรศัพท์แก้มเธอดูเหมือนจะมีสีแดงเล็กน้อยเพราะโกหกเขาพยักหน้าขยับปากเบาๆวางโทรศัพท์ลงสาวน้อยทำโดยไม่คิดมองไปที่ผ้าคลุมอาหารที่พองขึ้นบนรถสามล้อเล็กในขณะนั้นความคิดมากมายพุ่งขึ้นมาความหมายยากที่จะอธิบายจนกระทั่งภาพเปลี่ยนเป็นตรอกแคบๆที่มืดครึ้มมีเสียงฝีเท้าที่ยุ่งเหยิงดังเข้ามาเขาจึงสะดุ้งและหันไปมองทันทีเห็นกลุ่มคนสองคนที่ปากซอยมีผมสั้นสีต่างกันถือมีดและไม้เบสบอลปรากฏตัวขึ้นที่นั้นพวกเขามองซ้ายมองขวาเหมือนกำลังมองหาสิ่งของอะไรบางอย่างสาวน้อยเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีจึงรีบหันหลังกลับหันหลังให้กับทั้งสองคนเขารีบผลักรถเข็นหนักออกจากตรอกมุ่งไปที่ไฟถนนสว่างเดินอย่างรวดเร็วไปยังถนนที่มีผู้คนพลุกพล่านนิ่งเงียบมาจากการจ้องมองเพดานอย่างไร้สติเขาในปัจจุบันไม่ต่างอะไรจากคนที่ไม่รู้สึกตัวเลยการขาดเลือดอย่างรุนแรงที่ศีรษะและการถูกตีด้วยอิฐทำให้สมองของเขาสับสนความคิดเหมือนถูกเหนียวด้วยกาวไม่สามารถคิดหรือมีความคิดใดๆได้เลยผ่านไปหลายนาทีสมองที่ช้ามากของเขาจึงตระหนักถึงปัญหาที่ร้ายแรงขึ้นมาตัวเองอยู่ที่ไหนหลบฝนหมุนตามองไปรอบๆไม่นานห้องเล็กๆที่เรียบง่ายแต่สะอาดสะอ้านก็ตกอยู่ในสายตาของเขาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปปลาตอนนี้เชื่องช้าถึงกับไม่สามารถเชื่อมโยงความคิดได้พบกับปัญหาถัดไปหลังจากห้องเล็กที่นี่อาจจะต้องรออีกสักพักหลิงอยู่ถึงจะรู้ตัวว่าเขาคุณตื่นแล้ว ทั้งที่ถือกาน้ำร้อนเข้ามาในห้องเล็กนี้ ค่อยๆมองเห็นหลิงหยุนที่ลืมตาขึ้นในดวงตาของเขามีความรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยนางถามด้วยเสียงสั่นตอนนี้หลิงหยุนไม่มีความสามารถที่จะตอบเขาได้เขายังคงมีสายตาที่ว่างเปล่ามองไปที่เพดานที่เรียบง่ายและเรียบง่ายเหมือนกับว่าในห้องนี้ยังมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นสวัสดีครับคุณหลินอยู่ตังหมานหมานเรียกชื่อเขาหลายครั้งเสียงเรียกที่นุ่มนวลของหลินอยู่หวังว่าเขาจะตอบสนองเล็กน้อยแต่เสียงเรียกเหล่านี้กลับเหมือนหินที่ตกลงสู่ทะเลไม่มีคลื่นใดๆแม้แต่การมองของปลาก็ไม่ได้รับมาเลยตังแมนแมนมองดูปลาที่มีสีหน้าเฉยเมยนึกถึงคำเตือนของพยาบาลเมื่อครู่มีอาการขาดเลือดอย่างรุนแรงต้องพักผ่อนให้มากและควรดื่มน้ำให้เพียงพอนึกถึงคำเตือนของพยาบาลที่ตั้งตังแมนแมนจึงรีบเทน้ำร้อนจากกาน้ำลงในถ้วยเพื่อให้เย็นลงพร้อมกับหยิบยาออกจากร้านตามปริมาณที่กำหนดถือทั้งน้ำและยาไปที่ข้างหลินหยูมองดูหลินหยูที่ทำหน้างงๆเขาก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดีเขาสภาพแบบนี้ดูเหมือนว่าฉันจะทานยาของตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้วต้องป้อนเขาหรือเปล่าทั้งมันมันยืนอยู่ที่เดิมหยุดการเคลื่อนไหวจริงๆแล้วในใจเขายังกลัวหลิงอยู่บ้างไม่กล้าเข้าใกล้เขามากเกินไปกลัวว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วเหมือนตอนเที่ยงวันนี้กลายเป็นพวกก้าวร้าวใหญ่โตแต่ในใจของตันหมานหมานรู้สึกว่ามันแปลกๆตอนเที่ยงวันนี้เหมือนเขาจะกลายเป็นคนคนอื่นถ้าเขามีปัญหาจริงๆแล้วเมื่อวานตอนเที่ยงโดยเฉพาะตอนดึกเมื่อวานตอนที่เสื้อผ้าของฉันถูกตัดออกคิดถึงภาพที่อึดอัดเมื่อคืนตอนใส่เสื้อผ้าหน้าของเจ้าสร้างหมานหมานแดงขึ้นเขาส่ายหัวไล่ภาพของเจ้าหลิงอยู่ออกจากสมองคิดต่อเจ้าหลิงอยู่เป็นคนดีหรือคนชั่วถ้าเมื่อคืนเขาต้องการตัวเองอาจจบลงด้วยสภาพใดก็ได้ตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยยังซื้อเสื้อใหม่ให้ตัวเองด้วยซึ่งเป็นการดูแลตัวเองอย่างดีหลังจากทำเสร็จแล้วเขาก็ยังไม่ขออะไรเลยก่อนจะจากไปไม่ขอเงินซื้อเสื้อเลยด้วยเหมือนกับเลอฟองในหนังสือเรียนทำดีไม่ขอสิ่งตอบแทนไม่ขอชื่อเสียงก็คือเขาทำหน้าเฉยๆตลอดเวลาเหมือนว่าทุกคนต้องค้างเงินเขาคิดถึงตรงนี้ตองหมานหมานหันไปมองหลิงหยุนโดยไม่ตั้งใจตอนนี้เลือดบนหน้าของเขาถูกพยาบาลที่ร้านขายยาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วผมสีเหลืองที่ปกคลุมครึ่งใบหน้าของเขาถูกผ้าพันแผลมัดไว้บนหน้าผากตอนนี้เขาดูเหมือนจะจริงจังขึ้นเยอะเลยนะแต่ดูเหมือนยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่เขาหน้าตาเหมือนคนไม่ดีเลยอารมณ์ร้อนมากแต่ก็ไม่ถึงกับดูแย่ในกรอบการช่วยเหลือผู้หญิงสามครั้งลิ้นหวานหวานหน้าแดงนิดหน่อยกระซิบเบาๆว่าแต่นี่เขาก็เป็นคนที่ดูเหมือนเย็นชาแต่มีน้ำใจทำไมถึงกลายเป็นคนแบบนั้นตอนเที่ยงวันต่อคำถามนี้ตั้งแต่ที่ตังมันหมานคิดไม่ออกจริงๆแล้วก่อนเลิกเรียนเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วการเปลี่ยนแปลงของหลิงอยู่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและตอนเที่ยงวันเขามีการกระทำที่ทำให้สงสัยทำเกินไปแล้วภาพในตอนเที่ยงปรากฏขึ้นในสมองตองมันหมาน้อยใจมากคิดว่าฉันเป็นเด็กเล็กๆหรือไงยืนอยู่ที่เดิมทำท่าทางเหมือนจะตามมาอย่างคนร้ายแต่สิ่งเหล่านี้ ใช้ได้กับเด็กอายุสามขวบเท่านั้นผู้ใหญ่ปกติคนไหนจะหลงกลและพูดจาแบบนี้น้ำตาลที่ค่อยๆราดบนใบหน้าจู่ๆก็แดงเหมือนถูกไฟเผานึกถึงตัวเองที่ตอนนั้นหนีไปอย่างตื่นตระหนกถึงขั้นล้มลงบนพื้นทั้งมันมันรู้สึกอายและโกรธจนอยากหาที่หลบเข้าไปร้องไห้ฉันดูเหมือนจะไม่ดีไปกว่าเด็กอายุสามขวบเลยหลังจากที่คิดอยู่สักพักความกังวลในใจของตองหมันมันน้อยลงมากมองไปที่หลิงอี้ที่มีสายตาอ่อนล้าเขานั่งลงข้างๆเขาในที่สุดเตรียมที่จะให้เขาทานลองเช็คอุณหภูมิของน้ำร้อนในชามยังร้อนอยู่บ้างน้ำตาลค่อยๆตักใส่ช้อนแล้วปล่อยให้เย็นลงบ้างเขาค่อยๆส่งช้อนไปที่ริมฝีปากของปลาน้ำจืดปลาน้ำจืดที่ยังอยู่ในความว่างเปล่าในตอนนี้ในที่สุดก็มีสิ่งที่ต้องสนใจเขาพยายามแยกริมฝีปากที่เกือบติดกันออกตามสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตเพื่อแสวงหาน้ำอุ่นในช้อนอยากจะบรรเทาเหมือนกับเจ็บคอแห้งเหมือนไฟไหม้น้ำช้อนเล็กถูกดื่มลงไปอย่างรวดเร็วแต่ก็แค่หยดน้ำในถ้วยราดลงบนความกระหายที่ต้องการน้ำมากขึ้นน้ำตาลค่อยๆมองเขาที่ยกคางขึ้นเล็กน้อยด้วยความกระหายแล้วตักน้ำอุ่นจากชามขึ้นมาอีกหนึ่งช้อนในขณะที่น้ำตาลกำลังคิดที่จะป้อนน้ำให้หลินอยู่เขาที่ละเอียดอ่อนก็จู่ๆนึกขึ้นได้เรื่องหนึ่งน้ำตอนนี้ยังร้อนอยู่มากถ้าให้เขาดื่มแบบนี้จะเผาไหม้เขาหรือเปล่าคำถามนี้ทำให้ค่อยๆหยุดการให้น้ำเขามองดูน้ำร้อนในถ้วยที่มีไอน้ำพุ่งขึ้นเข้าใจว่าไม่สามารถให้น้ำนี้เขาดื่มได้แต่เห็นเขาที่กระหายน้ำอย่างรุนแรงน้ำตาลค่อยๆรู้สึกกระวนกระวายไม่สามารถรอให้เย็นแล้วค่อยให้เขากินได้ต้องรอถึงเมื่อไหร่กันมองดูน้ำร้อนในช้อนแล้วมองไปที่ปลาที่มีเกล็ดสะท้อนแสงในตาเขาลังเลอยู่เล็กน้อยขยับตัวไปข้างหลังเล็กน้อยขยับร่างออกจากระยะสายตาของปลากระเบนเขายกช้อนขึ้นนำไปที่ริมฝีปากย่นริมฝีปากเล็กน้อยค่อยๆเป่าลมเย็นออกมาหลังจากเป่าหลายครั้งเขาวางช้อนลงบนริมฝีปากของปลากระเบนค่อยๆเทน้ำเข้าปากของเขาแล้วนำช้อนกลับจากนั้นตักน้ำใส่ชามเล็กน้อยน้ำตาลค่อยๆทำให้แก้มแดงจัดนำไปที่ริมฝีปากแล้วเป่าลมเย็นเบาๆสักสองสามครั้งจากนั้นก็ให้น้ำกับปลากระเบนอีกครั้งทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาน้ำในชามลดลงไปเกือบครึ่งแต่ใบหน้าของถังแมนแมนกลับแดงจนกลัวเหมือนกับความร้อนในน้ำไม่ได้ถูกลมเย็นที่เขาเป่ามาแต่กลับย้ายไปที่ใบหน้าขาวนุ่มของเขาปลาบึกที่ดื่มน้ำไปครึ่งชามเหมือนกับความปรารถนาที่จะได้ร่างกายของชนเผ่าแมนจูในที่สุดก็ไม่ต้องจ้องตาอยู่เช่นนั้นอีกต่อไปแต่กลับหลับตาลงและเริ่มพักผ่อนนี่ทำให้ตังหมานถอนหายใจอย่างโล่งอถ้ายังดำเนินต่อไปเช่นนี้เขากลัวว่าหัวจะโดนความร้อนสูงที่ไม่รู้ที่มาทำให้เสียหาย วางช้อนไว้ข้างๆน้ำตาลนั่งกอดเข่าบนเตียงดินเขานั่งมองตาของหลิงหยุนที่สงบและหลับรออย่างเงียบๆในหัวมีแต่ความคิดที่ถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นอุณหภูมิที่สูงได้ลดลงมองไปมองมาเขาก็ไม่สามารถกลั้นไว้ได้และหัวเราะออกมาจากนั้นก็รีบใช้มือปิดปากกลัวว่าเสียงหัวเราะของตัวเองจะไปรบกวนหลิงหยุนที่กำลังพักผ่อนแต่ถึงจะปิดปากผลกลับยังโชว์ออกมาจากดวงตากลมโตเหมือนดอกพีชของเขาที่ไหลออกมาในใจเหตุผลที่ถังหมานหมานรู้สึกขำคือใบหน้าของหลิงหยูสีผิวของเขากว่าครึ่งใบหน้ามีสีเข้มหลังจากโดนลมแดดมาอย่างหนักส่วนอีกครึ่งใบหน้าที่ถูกผมสีเหลืองปกคลุมกลับมีผิวขาวขาวจนดูเหมือนจะขาวเกินไปกว่าครึ่งใบหน้าครึ่งหน้าขาวความแตกต่างที่น่าทึ่งนี้ทำให้หัวเราะไม่หยุดโดยเฉพาะเมื่อคิดถึงช่วงเที่ยงวันนี้เขายกผมยาวขึ้นโดยไม่หันหัวมองดูตัวเองในท่าทางที่น่าขำยิ่งหัวเราะจนตาแทบจะไม่เปิด ดูไม่ออกเลยว่าเขายังเป็นผู้ชายขำขันมองนาฬิกาบนผนัง เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตองหมันหมันนับเวลาในใจแม่จะเลิกขายของประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อกลับบ้านก็น่าจะประมาณเที่ยงให้ลินหยุนพักผ่อนสักพักก็ยังทันรอให้เธอตื่นแล้วให้เธอกินยาลินอูนอนหลับสนิทตองหมันหมันหยิบสมุดและดินสอออกมานั่งอยู่ที่โต๊ะเล็กๆที่ไม่ไกลจากที่นี่ทำการบ้านแบบเก่าๆในระหว่างการทำการบ้านทั้งมันมันมักจะเผลอใจทุกครั้งที่เป็นแบบนี้เขาจะเงยหน้าขึ้นมองลินอยู่สักพักกังวลว่าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาจะทำเรื่องไม่ดีหรือเปล่าแต่เมื่อมองไปเรื่อยๆเขาจะถูกเปียกไปด้วยสีผิวที่แปลกประหลาดครึ่งหนึ่งดำอีกครึ่งหนึ่งขาวทำให้เขาหัวเราะหลังจากที่ปิดปากหัวเราะเขาก็เริ่มทำโจทย์และคัดลอกหนังสือต่อเขาโยนความกังวลก่อนหน้านี้ทิ้งไปเขาคงไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะอืมคงไม่ใช่ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสกับฝนคือความเจ็บปวดปวดหัวจนน่าเจ็บปวดเจ็บเหมือนสมองถูกคนใช้เครื่องตีไข่ตีให้เข้ากันไม่กล้าขยับเลยแม้แต่นิดเดียวก็เลยนอนนิ่งๆพักอยู่สักพักรอให้ความเจ็บปวดที่วุ่นวายในสมองค่อยๆดีขึ้นบ้างถึงค่อยลืมตาขึ้นมองไปรอบๆสภาพแวดล้อมเรียบง่ายแต่เห็นได้ชัดเจนร่องรอยของกาลเวลาบนผนังสีขาวม่านผ้าสีชมพูลายดอกไม้ที่บังสายตาแต่ไม่บังแสงผ้าม่านราคาถูกตู้เสื้อผ้าไม้เหลืองเก่ามีเหล็กกลวงบางเส้นชั้นเก็บของที่ทำจากการต่อกันอย่างง่ายบนชั้นมีของใช้หลายอย่างแต่ดูไม่ยุ่งเหยิงยังมีตังแมนแมนอืมตังแมนแมนสายตาของหลินอี้เร็วๆนี้ผ่านไปที่โต๊ะเขียนหนังสือสาวน้อยที่ตั้งใจเหมือนเธอและของเก่าๆเหล่านั้นไม่มีอะไรที่ต้องใส่ใจมากเกินไปอยู่ในสภาพตอนนี้เหมือนกับนักศึกษาที่เพิ่งนั่งเล่นเกมทั้งคืนยังไม่นอนถึงหนึ่งชั่วโมงถูกแม่เรียกให้ไปเยี่ยมเพื่อนร่างกายตื่นแล้วแต่วิญญาณยังคงหลับอยู่ในสภาพนั้นส่วนเรื่องต่างๆอย่างโลกสีเหลืองอะไรที่ห่างไกลจากนางเอกความคิดเกี่ยวกับ เอ็น ที สองความรักบริสุทธิ์หรือความคิดแบบนั้นทั้งหมดนั้นเหมือนกับก้อนหินขนาดใหญ่เงียบสงบสะสมอยู่ในใจลึกๆไม่สามารถก่อให้เกิดคลื่นเล็กๆได้เลยเกือบจะอิงจากจิตใต้สำนึกหลังจากยืนยันว่าไม่มีอันตรายรอบตัวลินอยู่รู้สึกสบายใจมากขึ้นเขาไม่สนใจว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ไม่สนใจว่าที่นี่คือที่ไหนยิ่งไม่คิดว่าทางหมานหมานทำไมถึงอยู่ที่นี่เขาตัดสินใจที่จะหลับตายอมจำนนต่อความเหนื่อยล้าและความง่วงในหัวนอนต่ออีกสักพักพอหลับตาลงก็ได้กลิ่นหอมที่คุ้นเคยเหมือนมีกลิ่นบางอย่างลอยมาอย่างไม่รู้ตัวลินอี้รู้สึกว่ากลิ่นหอมนั้นคุ้นเคยในหัวแต่กลิ่นหอมที่คุ้นเคยนั้นไม่มีความรู้สึกอะไรเลยตอนนี้ลินอี้สมองเหมือนกับ processor ของคอมพิวเตอร์รุ่นแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ไม่มีความสามารถเลยในการให้ข้อมูลตามระบบการดมกลิ่นและให้การตอบสนองที่เหมาะสมมีแต่จิตใต้สำนึกที่สับสนให้การตอบสนองที่ไม่ชัดเจนกลิ่นหอมชอบดมยังอยากดมอยู่อยู่ในจุดหมายของ processor ไร้แกนของปลาทำงานคิดว่าทำไมกลิ่นนี้ถึงคุ้นเคยเสียงเรียกนุ่มนวลดังขึ้นลินอยู่กินยาให้เสร็จก่อนนะเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้ลินอยู่ไม่คิดจะใช้สมองอันไร้ประโยชน์ในการประมวลข้อมูลแล้วเขาลืมตาขึ้นมองดูสาวน้อยที่มีใบหน้าหวานซึ้งและงดงามในหัวกลับลอยขึ้นมาแค่สองข้อมูลที่ง่ายมากน้ำตาลค่อยๆไม่มีอันตรายแล้วก็ไม่มีอะไรต่อจากนั้นปลาคาร์ฟเหมือนคนที่ถูกสะกดจิตแม้แต่จะรู้ว่ามันคือยาทำไมถึงต้องกินยาคำถามพื้นฐานเหล่านี้กลับไม่มีเลยแค่แน่ใจว่าอย่างมานมานไม่มีอันตรายแล้วก็พยักหน้าค่อยๆยกมือขึ้นเอายาใส่ปากที่เขายื่นมา แล้วหยางมานมานก็ยกแก้วน้ำส่งให้หลินหยูหลินหยูรับน้ำมาตามสัญชาตญาณของร่างกายดื่มน้ำลงไปหลังจากกินยาเสร็จหลินหยูยังคงอยู่ในสภาพสมองช็อตในหัวก็ยังว่างเปล่าคิดอะไรไม่ออกเลยแค่ตั้งใจว่าจะนอนต่ออีกสักพักหลินหยูเบอร์โทรพ่อแม่ของเธอคืออะไรต้องการให้ฉันโทรหาพวกเขาเพื่อไปรับเธอกลับไหมเสียงนุ่มนวลดังขึ้นอีกครั้งถึงเสียงนี้จะไพเราะแต่ใจยังปลาหมิงที่อยากนอนยังรู้สึกหงุดหงิดอยู่ความทรงจำสองชุดในหัวของเขาตอนนี้ก็เริ่มเบลอเพราะถูกตีด้วยก้อนอิฐจนไม่ชัดเจนทำให้ปลาหอยงุนไม่รู้ว่าชุดไหนเป็นชุดไหนเพราะเขาอยากนอนอย่างเดียวเขาก็เลยขี้เกียจนำความทรงจำที่ง่ายต่อการอธิบายของเหลืองมาใช้ตอบว่าตายแล้วหลังจากที่ปลากระเบนตอบสั้นๆห้องก็เงียบสงัด ทั้งนั่งช้าๆข้างๆหลิงอยู่ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจจากนั้นก็ถูกปกคลุมด้วยความเสียใจอย่างมากเขาไม่คิดว่าจะได้คำตอบแบบนี้พ่อแม่เสียชีวิตแล้วเหรอยังจริงๆว่ามันน่าสงสารตามปกติแล้วเมื่อคุยถึงบาดแผลของคนอื่นคนทั่วไปมักจะเลือกที่จะเงียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ขี้อายอย่างทั้งมันมันที่พูดไม่ค่อยเก่งแต่วันนี้ไม่ใช่ทั้งมันมันเงยหน้ามองเวลาที่ผนังเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วอีกครึ่งชั่วโมงแม่จะเก็บจะกลับบ้านไม่เกินเที่ยงแน่นอนถ้าไม่ปลุกเขาให้ตื่นและออกไปถ้าแม่กลับมาแล้วเจอจะแย่ตอนนั้นจะอธิบายให้แม่ฟังยังไงดีตังคิดหนักแล้วก็ขยี้หน้าในที่สุดก็ตัดสินใจทำใจให้แข็งแรงพูดคุยกับลินอยู่ต่อไปหวังว่าจะสามารถทำให้เขาตื่นขึ้นมาได้ด้วยการพูดคุยเรื่องที่ละเอียดอ่อนให้เขาตระหนักว่านี่คือที่ไหนแล้วให้เขาออกไปเองส่วนเรื่องไหนที่จะละเอียดอ่อนพอที่จะทำให้ลินอยู่ตื่นขึ้นมาทั้งมันมันคิดอยู่คิดดูถึงหัวข้อที่ละเอียดอ่อนพอพอนี้เขาจ้องไปที่ตาของเธอเหมือนว่าหลินหยุนกำลังหลับอยู่ถามด้วยความระมัดระวังนักเรียนหลินหยุนคะคะแนนอันดับในการสอบครั้งก่อนคือเท่าไหร่พอจะละเอียดอ่อนพอไหมตั้งมันมันภูมิใจในคำถามที่แกล้งๆของตัวเองอยู่บ้างเขารู้ว่าคนอย่างหลินอื่นคะแนนของเขาไม่ดีนักดังนั้นจึงถามคำถามนี้หวังว่าเขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างแรงจากคำถามนี้และตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีนักเรียนคนไหนที่ไม่สนใจคะแนนของตัวเองบ้างล่ะนึกถึงการสอบจำลองครั้งแรกของตัวเองเมื่อได้คะแนนอยู่ในสิบอันดับแรกของทั้งโรงเรียนตัวเองรู้สึกไม่ดีจนหลับไม่ลงกลัวคนอื่นพูดถึงหลิงอยู่คะแนนของเขาต้องแย่กว่านี้แน่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาคงจะโกรธหรือรู้สึกไม่ชอบล่ะนะแบบนี้อารมณ์ของเขาจะรุนแรงน่าจะรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วตังแมนแมนคิดเช่นนั้นดวงตาเหมือนดอกพีชที่สวยงามจ้องมองที่หลิงอยู่ด้วยความคาดหวังรอคอยปฏิกิริยาของเขาเสียงของปลาคาร์ฟอันดับสุดท้ายฟังดูไม่ชัดเจนเหมือนยังไม่ตื่นเต็มที่แต่ทว่าท่าทีกลับดูมั่นใจไม่เห็นสัญญาณที่จะรู้สึกอายเลยแม้แต่น้อยเพราะผลการเรียนนี้เมื่อได้ยินคำตอบที่ไม่สนใจของลินหยุนทำให้ตังมันมันรู้สึกเสียการป้องกันเล็กน้อยทำไมคนบางคนถึงได้คะแนนแบบนี้แล้วยังพูดออกมาอย่างสงบเขาไม่ได้สนใจผลการเรียนของตัวเองเลยหรือจริงๆหรือเปล่าไม่สนใจสายตาที่แปลกประหลาดของครูและเพื่อนๆใช่ไหม แล้วการบ้านของคุณคืนนี้เสร็จแล้วหรือยัง ทั้งมานมานไม่ยอมแพ้หาเรื่องคุยอีกครั้ง หวังให้หลินอยู่รู้ว่าเขายังมีเรื่องต้องทำเพื่อที่จะได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว การบ้านคุณต้องเขียนแน่ๆ ถ้าไม่เขียนการบ้านจะโดนครูลงโทษนะ ทั้งมานมานไม่ลืมเรื่องที่หลิงหยุนพูดตอนกลางวัน พูดถึงเรื่องที่เขาไม่ทำการบ้าน แต่เขาไม่เชื่อในมุมมองของเขา ในโลกของเขานักเรียนไม่มีคำว่าไม่ทำการบ้าน ไม่ทำการบ้าน คุณไม่กลัวเหรอว่าพอถึงวันรุ่งขึ้น จะต้องเผชิญหน้ากับความอึดอัด เมื่อไม่มีอะไรในมือ ไม่ทำการบ้าน คุณไม่กลัวเหรอว่าครูจะขอให้คุณไปในทางเดินทำการบ้าน โทษนี้เป็นการลงโทษที่รุนแรงขึ้น คุณยังไม่กลัวอาจารย์ประจำชั้นที่มีโทษหนักอีกเหรอ เรียกผู้ปกครองมาไหม โอ้ฝนตกดูเหมือนจะไม่ต้องกลัวเลย ท้องฟ้าชักจะย่นคอขึ้นเล็กน้อย แต่เขาก็รีบตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้ง ไม่กลัวเลยสำหรับข้อนี้สุดท้าย ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่กลัวสองข้อนี้ ไม่กลัวถูกเพื่อนร่วมชั้นดูถูก ไม่กลัวถูกครูลงโทษ เมื่อคิดถึงบางคนที่ไม่ได้ทำการบ้าน ในตอนที่ครูเรียกชื่อ ทั้งแมนแมนก็มีความมั่นใจมากขึ้น ในเรื่องนี้ของตัวเอง เมื่อพวกเขาถูกครูไล่ออกจากห้องเรียน เดินด้วยการก้มหน้าเพราะอาย หน้าแดงเหมือนจะหยดเลือดออกมา คิดดูว่าวิธีนี้ก็น่าจะใช้ได้ผลกับปลา ตาที่สวยงามเหมือนดอกพีชของตังมันมาน สว่างขึ้นด้วยความหวังอีกครั้ง เขาจ้องไปที่ปลา รอคอยการตอบสนองของเขา แต่ปลาไม่มีการตอบสนองเลย แค่ตอบแบบไม่ค่อยชัดเจนด้วยสัญชาตญาณ พูดออกมา น้ำเสียงยังดูไม่แคร์มากกว่าตอนที่ถามเรื่องคะแนน เวลาผ่านไปเรื่อย ฮ่าฮ่าทั้งคิดจนสมองปวดร้าว ถึงจะนึกออกเรื่องที่อ่อนไหวมากมาย แต่ก็ถูกตอบกลับอย่างง่ายดายจนหมดแรง เขาถอนหายใจอย่างหนัก รู้สึกว่าอยากหาหัวข้อที่เขาสนใจ ยากกว่าการสอบครั้งใหญ่เสียอีก แต่ในความเหนื่อยใจนั้น ทางมานมานก็พบสิ่งที่น่าสนใจ นั่นคือในช่วงเวลานี้ ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะถามหลินอวีเรื่องอะไร เขาจะบอกอย่างไม่มีข้อกังขา เหมือนถูกตี เหมือนกับการเปิดเผยความจริง ที่มีอยู่ในละครโทรทัศน์ ทั้งมานมานรู้สึกสนุก ดังนั้นคำถามของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป โดยที่แม้แต่เขาเองยังไม่ได้สังเกตเห็น จากคำถามที่อาจดึงดูดความสนใจ กลายมาเป็นคำถามที่ถังหมานหมานจริงๆต้องการรู้คำตอบ ทำไมถึงมาช่วยฉัน ตังมันมันถามด้วยเสียงเล็กๆ เห็นว่าเธอเห็นแก่ตัว ลินอู่พูดอย่างช้าๆ คำตอบที่ทำให้ตังมันมันสนใจอย่างมาก เห็นว่าเธอเห็นแก่ตัว ตังมันมันคิดอย่างลึกซึ้ง ท่องคำตอบที่ลินอู่ให้มาอีกครั้ง คิดอยู่สักพัก ทั้งม่านม่านถามอีกครั้งด้วยเสียงเบา ไม่มีเหตุผลอื่นอีกแล้วเหรอ ลินอวีสายหัวเบาๆ แต่หลังจากสายหัว เขาก็พูดเสียงไม่ชัดเหมือนในความฝันว่า ยังอยากให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขต่อไป ฉันถูกคนเลวรังแก หลังจากที่หลิงอยู่พูดเหมือนฝันไป จบแล้ว ห้องเล็กๆสงบลงจนได้ยินเสียงลมหายใจ ตังค่อยๆนั่งอยู่ข้างๆหลิงอยู่ เขาดูหลิงอยู่ที่กำลังระหว่างฝันและตื่น ภาพในหัวเขาวนไป วนไปอีกครั้งกับคำพูดที่ไม่ชัดเจน ของหลิงอยู่ ผิวขาว เหมือนถูกคลื่นสีแดงของแพลงก์ตอน ซัดเข้ามาทีละคลื่น แดงขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแดงจนดูน่ากลัว เหมือนมีไข้สูง และในความเป็นจริง ตอนนี้หัวของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับการมีไข้ อยากให้เธอมีชีวิตที่มีความสุขต่อไป ไม่ถูกคนเลวรังแก หมายความว่าอะไรนะ ทั้งมานมานไม่เข้าใจว่าทั้งสองประโยคนี้หมายถึงอะไร เป็นการสารภาพรักเหรอ ไม่ค่อยเหมือน แต่เป็นความห่วงใยระหว่างเพื่อนนักเรียนหรือเปล่า ก็ไม่ใช่คำพูดที่เหมือนคำสัตย์สาบานแบบนั้น ชัดเจนว่ามันอาจจะสนิทเกินไป ฟังดูเหมือนคำพูดของพ่อที่พูดกับลูกสาว แม้ว่าจะเข้าใจดี ว่าคำพูดนี้แค่แสดงถึงความห่วงใยที่ไม่เกี่ยวกับความรัก แต่ทว่าทางหวานกลับควบคุม อารมณ์ที่พลุ่งพล่านในใจไม่ได้ เหมือนถูกคำพูดนี้ สัมผัสเปิดสวิตช์แปลกๆ หน้าแดงราวกับจะเผาไหม้ผิว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก สองประโยคนี้เหมือนคำสาป ประสบการณ์ที่ถูกฝนหลายครั้งในไม่กี่วันมานี้ทำให้หายใจของทั้งมานมาหนักขึ้น ความรู้สึกแปลกๆในตอนเที่ยงวันนี้ ความรู้สึกแปลกประหลาดที่เคยหายไปแล้ว กลับมาแพร่กระจายในใจของเขาอีกครั้ง และครั้งนี้อารมณ์แปลกประหลาดมาอย่างรุนแรงทำให้ทั้งวันๆไม่มีความสามารถในการต่อต้านเลย แล้วทำไมวันนี้ตอนเที่ยง ถึงต้องแกล้งทำเป็นแบบนั้น บ่ายนั้นทั้งวันวันหน้าร้อนแดงจนเกือบหยดเลือด ถามด้วยเสียงเบาๆถึงสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ ปัญหาที่น่าสนใจ เพราะอยู่ในระหว่างฝันและตื่นของลินอยู่ ต้องพูดในสิ่งที่คิดในใจออกมา แต่กลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ เรื่องนี้ที่น่าสนใจสำหรับลินอยู่ เหมือนกับการถามคนที่ยังไม่ตื่นว่า รหัสการจ่ายเงินในมือถือของเขาคืออะไร มันได้สัมผัสถึงลินอยู่จริงๆ ที่สุดยอดอ่อนไหวในใจ ในตอนนี้ที่สุดท้าย สมองที่แทบจะหยุดนิ่งของเขากลับเริ่มทำงานขึ้นมา คำสำคัญหลายคำปรากฏขึ้นในหัวของเขา ข้อมูลมากมายถูกเรียกใช้ขึ้นมา เขาเริ่มคิดถึงบ่ายที่มีอาวุธ คำสั้นๆหลายคำปรากฏขึ้นในหัวของลินช้าๆ รวมเป็นชื่อที่ลินยุ่ยคุ้นเคยมากคือตังหมันหมัน ลินยุ่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมา เหมือนอยู่ระหว่างหลับระหว่างตื่น แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่าไฟบนเตาแก๊สเปิดอยู่ ลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว เพิ่งจะเคลื่อนตัว แต่ก็ต้องหยุดเพราะปวดหัวอย่างรุนแรง และต้องนอนพักผ่อนอีกแล้ว นี่ที่ไหน ทั้งมันมันทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ ลินอยู่มองไปรอบๆด้วยความตกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมองไปที่ถังมันมัน แม้จะกลัวมากกว่าการเห็นทหารไล่ล่าของหัวเถียน ทำไมถึงมาแต่งตัวแบบนี้ทำให้ตกใจหรือ ฉันไม่ได้แต่งตัวแบบนั้น ฉันเตือนคุณทางแมนแมน ฉันไม่ใช่คนดีอะไร มีแนวโน้มที่จะตอบคำถามของทางแมนแมน ด้วยท่าทีที่ดุร้าย หวังว่าเขาจะกลายเป็นกวางที่ตกใจเหมือนตอนเที่ยงวันนี้ วิ่งหนีไปอย่างไม่รู้จะไปทางไหน เพื่อหนีจากตัวเองแต่ความหวังของเขานั้นต้องล้มเหลว ทั้งหมานหมานไม่เพียงแต่ไม่วิ่งหนีไปไกล บนใบหน้ายังไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย เขาไม่รู้ทำไมถึงมีสีหน้าแดงจัด ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเร่งรีบและความห่วงใย พูดซ้ำๆว่าอย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้นตอนนี้ร่างกายของคุณยังอ่อนแออยู่ ต้องพักผ่อนให้มาก ฉันไม่ตื่นเต้น ลินอยู่มองไปที่ใบหน้าของตังแมนแมนที่แดงก่ำ ยิ่งรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง เขาจึงพยายามเพิ่มแรงมากขึ้น หวังว่าจะทำให้ตังแมนแมนกลับไปเป็นแบบที่เป็นเมื่อกลางวัน แบบที่เห็นเขาแล้วต้องหลบไปให้ไกล ตังแมนแมนทำไมเธอถึงไม่กลัวฉัน ฉันขอเตือนเธอตอนนี้ดีที่สุดคือรีบไปให้ไกล ไม่อย่างนั้นเธอจะเกิดอะไรขึ้น เธออย่าโทษฉันนะ ตอนนี้ฉันไม่สามารถขยับได้ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นฉันต้องทำตัวเหลวไหลกับเธอแน่ เสียงหายใจหอบ น้ำเสียงตื่นเต้น เขาจ้องมองทั้งมานมานอย่างแน่วแน่ ด้วยสายตาที่ดุร้ายเหมือนจะกินคน และภายใต้รูปลักษณ์ที่เหมือนจะกินคนนี้ คือความหวังที่แทบจะขอร้อง ตองมันหมานะฉันขอร้อง เปลี่ยนกลับไปเป็นรูปทรงที่ฉันเกลียด ตอนเที่ยงเลยดีไหม ฉันสัญญา ฉันจะไม่เข้าใกล้เธออีกเลยไม่ได้เหรอเล่นกับฉันแบบไม่ให้เกียรติหน่อยก็ได้เธอมาทำตัวไม่ดีกับฉันฉันกลัวเธอที่สุดแล้วกันอย่าตื่นเต้นก่อนสงบสติอารมณ์ก่อนตองมันมีแต่ความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของหลิงอี้คิดแต่ว่าจะตามใจคำพูดของเขาว่าสงบอารมณ์ของเขาให้เรียบร้อยก่อนจนเธอไม่ได้สังเกตคำพูดของเขาแฝงไปด้วยความหมายที่ซับซ้อนมากแค่ไหนจนกระทั่งเห็นความตกใจบนใบหน้าของหลิงหยุนเขาถึงได้สติกระทันหันปิดปากแน่นใบหน้าของเขาแดงก่ำเหมือนแอปเปิลที่สุกงอมแม้กระทั่งลำคอขาวบางก็ถูกแต่งแต้มด้วยสีชมพูเข้มทั้งมันๆในเวลานั้นเพราะคำพูดที่ใกล้ชิดเกินไปนี้โดยตรงถึงกับทำให้สมองช็อตเหมือนปลาโดนสาดน้ำได้ยินคำพูดของถังมานมานเหมือนกับการปลอบเด็กเขารู้สึกหมดหวังรู้สึกเหมือนชีวิตของตัวเองกำลังจะพังทลายทำไมถึงเป็นแบบนี้ความนิยมของถังมานมานทำไมถึงไปอยู่ที่จุดที่น่ากลัวแบบนี้จะไม่ใช่ตอนจบในการ์ตูนใช่ไหมตัวเองถูกกำหนดให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ตัวเองถูกกำหนดให้กลายเป็นสัตว์ร้ายที่ทำลายความรู้สึกของคนอื่นอูไม่รู้จะเผชิญหน้าเพื่อนๆยังไงแล้วหาทะเลสปาเกตตี้เส้นแข็งๆมาผูกให้ตายซะเลยลินอยู่กำลังเสียใจอยู่ทันใดนั้นเขาตระหนักถึงเรื่องที่ถูกเขามองข้ามไปฉันอยู่ที่ไหนกันนะไม่มีเวลาเสียใจลินยูหันไปดูซ้ายขวาแล้วก็สรุปได้ว่านี่คือห้องที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนที่นี่คือที่ไหนคำถามนี้ปรากฏขึ้นในสมองของลินยูและตามมาด้วยคำถามนี้ในหัวของลินยูปรากฏคำถามที่สำคัญอีกหนึ่งข้อเขามาที่นี่ได้อย่างไรเพียงแค่เคลื่อนไหวเล็กน้อยก็ทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรงในสมองชัดเจนว่าเขาไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ดังนั้นเขาจึงหันไปมองที่ตันมานมานที่มีสีหน้าจัดแดงและดวงตาที่เต็มไปด้วยความตระหนกถามว่านี่ที่ไหนทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ทั้งค่อยๆยิ้มเผยริมฝีปากปากยิ้มแย้มดวงตากลมโตเหมือนดอกพีชที่มีน้ำตามองไปที่เสื้อของเสียงเกล็ดปลาเพิ่งถูกไฟไหม้ไม่เข้าใจคำถามในท่าทางน่ารักฉันบอกว่านี่คือที่ไหนฉันมาที่นี่ได้ยังไงแล้วทำไมคุณถึงมาเปียกฝนที่นี่ทนกับอาการปวดหัวกัดฟันแล้วก็พูดคำถามนี้ซ้ำไปซ้ำมาตอนนี้ตังค่อยๆฟังคำถามได้ชัดเจนขึ้นเขาหายใจเข้าลึกๆปล่อยความรู้สึกในใจออกมาเหมือนน้ำเดือดความรู้สึกแปลกๆที่พลุกพล่านกดทับลงมาพูดด้วยเสียงเบาว่าฉันพบคุณที่ตรอกเล็กๆตอนนั้นคุณมีเลือดเต็มหน้าและหมดสติไปฉันเลยพาคุณไปที่ร้านขายยาให้น้องพยาบาลที่ร้านขายยาช่วยดูแลบาดแผลให้คุณเรียบร้อยแล้ว